การที่ลิซ่าขยับเข้าสู่วงการแสดงและเล่นหนังซีรีส์เรื่อง whitelotus นะครับเป็นกลยุทธ์ที่ทำให้เธอขยายแบรนด์ตัวตนเข้าไปสู่การเป็นแบรนด์ระดับโลกมากยิ่งขึ้น เรามาลองแกะปัจจัยสำคัญที่ทำให้ลิซ่ากำลังจะขยับเข้าไปอีกขั้นหนึ่งสามารถนำไปใช้กับการทำ personal brand ของพวกเราได้ด้วยเช่นเดียวกัน การขยายตัวตนอย่างมีกลยุทธ์คือในฐานะที่ลิซ่าก็เป็นศิลปิน K-pop ระดับโลกนะครับ เธอมีภาพจำที่แข็งแกร่งอยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเป็นไอดอลระดับเทพ เป็นนักเต้นที่เก่ง เป็นแรปเปอร์ และในขณะเดียวกัน เธอก็อยู่ในวงการ K-pop มาระยะหนึ่งแล้ว การที่จะต้องอยู่ในอุตสาหกรรมบันเทิงระยะยาว เธอรู้ดีว่ามิติต้องหลากหลายและมากกว่านี้ ดังนั้นกลยุทธ์ของการขยับของลิซ่าเราจะเห็นได้ว่าจาก K-pop ที่อยู่ในกรุ๊ปเธอก้าวเข้ามาสู่การเป็นศิลปินเดี่ยวที่อยู่ในระดับ global และในจุดต่อไปก็คือการไปสู่นักแสดงระดับสากลเช่นเดียวกัน เธอก็ต้องเลือกโปรเจกต์ที่มันสอดคล้อง พร้อมที่จะดึงภาพลักษณ์ของเธอนั้นให้ไปสู่จุดที่ถูกต้อง ด้วยวิธีการอย่างนี้จะทำให้ value ของการเป็นศิลปินของเธอ การเป็น star ของเธอแข็งแรงมากยิ่งขึ้น ไม่ใช่เป็นเพียงแค่นักร้องเพียงอย่างเดียว การเลือกแพลตฟอร์มที่ช่วยเสริมสร้างภาพลักษณ์ของเรานะครับสำหรับลิซ่าเองการตัดสินใจแสดงหนังเรื่อง whitelotus เราจะเห็นเลยว่าลิซ่าไม่ได้เลือกแค่โปรเจกต์อะไรก็ได้นะครับ แต่ว่าเธอเลือกแพลตฟอร์มที่ช่วยทำให้เธอพัฒนาแบรนด์ของเธอให้มันสูงยิ่งขึ้นด้วย ทีนี้ทำไมจะต้องเป็น whitelotus ด้วยล่ะ whitelotus เป็นตัวเลือกที่ดีครับ เพราะว่าเป็นพื้นที่คุณภาพในการที่แบรนด์ลิซ่าเนี่ยจะขยายขอบเขตได้ ถ้าเราเข้าไปดูจริงๆ เราจะรู้เลยว่า whitelotus เป็นซีรีส์ที่ได้รับการยอมรับอยู่ในวงการ แล้วมีดาราระดับ A-list นะฮะที่แสดงอยู่แล้ว ซึ่งจะช่วยทำให้ลิซ่าเองพัฒนาการเป็นนักแสดงของเธอมีเกรดมีศักดิ์ศรีมากยิ่งขึ้น การใช้พลังที่เรียกว่าเป็นเซเลบริตี้นะครับ ผมอยากจะเรียกมันว่าเป็นตราประทับส่วนตัวแล้วกันลิซ่าเขามีฐานแฟนคลับที่แข็งแรงอยู่แล้วจาก Blackpink และเมื่อเธอก้าวสู่การแสดงแฟนๆ เหล่านี้ต้องตามมาเชียร์แต่การขยับมาถ้าลิซ่าไม่สามารถที่จะสร้างมูลค่าตรงนี้ได้ มันก็อาจจะเป็นปัญหาเหมือนกัน แต่สิ่งหนึ่งที่ลิซ่ามีชัดเจนมากๆก็คือ ผมใช้คำว่า cultural capital นะครับหรือต้นทุนบางอย่างที่ติดตัวเธอมาเหมือนกับเป็นวัฒนธรรมหรือเป็นอะไรบางอย่างที่มันแตกต่างออกไปลิซ่าไม่ใช่เป็นแค่เพียงนักร้องที่มีชื่อเสียงนะครับ แต่ด้วยความที่เธอสามารถที่จะเป็นตัวแทนของเอเชีย ในการที่จะเข้าไปอยู่ในวงการหนังวงการฮอลลีวูดในต่อไป ซึ่งมันเป็นทั้งเอกลักษณ์ที่แตกต่าง ซึ่งเธอได้ให้สิ่งเหล่านี้กับวงการแล้วก็อุตสาหกรรมหนังได้ด้วย ข้อที่สี่ครับ เรื่องของการจัดการอัตลักษณ์แบรนด์นะครับ คือลิซ่าสามารถที่จะเก็บแก่นที่เธอมีไว้ในการที่มาแสดงหนังได้อย่างเหมาะเจาะมากๆ คุณจะสังเกตว่าบทที่เธอเลือกนั้นมันช่างลงตัวกับสิ่งที่เธอเป็นอยู่แล้วจริงๆ เธอยังคงเอกลักษณ์ของความเป็นผู้หญิงเอเชียที่มีสไตล์นะครับ เธอได้รับบทที่มันเหมาะสม แล้วมันก็ไม่ทำให้เธอเสียภาพลักษณ์ออกไปนะครับ การบริหาร S-curve growth ครับ มันคือการมองเกมในระยะยาวนั่นเอง เราจะเห็นว่าลิซ่าเจอกระแสดราม่าเยอะมากเลยนะครับ จริงๆแล้ว แล้วก็เจอบ่อยด้วย แล้วก็ถูกเปรียบเทียบกับศิลปินคนอื่น การถูกกระแสแอนตี้ก็เป็นอุปสรรคอย่างหนึ่งในการที่ลิซ่าเองจะต้องสร้าง personal brand ของเธอ และการไปแสดงหนังในครั้งนี้ลิซ่าก็อาจจะถูกผลกระทบเป็นกระแสลบก็ได้ ถ้าหากว่าการไปครั้งนี้ไม่ลงตัว แต่สิ่งที่ลิซ่าทำนั้นก็คือ เธอไม่ตอบโต้เรื่องของ hate speech เลยนะครับ เธอโฟกัสที่งานแล้วก็ความสำเร็จ เธอใช้พลังแฟนคลับที่รักเธอนะครับ สร้าง engagement แล้วก็กระแสในทางบวก แล้วก็ให้ความสนใจกับแบรนด์ที่มีคุณภาพที่เธอทำงานด้วยมากกว่าคำวิจารณ์นะครับ และนี่คือบทสรุปสั้นๆนะครับต่อปัจจัยในการขยายแบรนด์ของลิซ่านะครับ